พี่เขากำลังกำลังเตรียมการแสดงครับผม นะครับเพราะว่าเราไม่รับ walk in แต่ว่าทุกคนสามารถกดลิงก์ที่ปักหมุดเพื่อเข้าชมในกลุ่มปิดได้นะครับชมบรรยากาศนะครับมีพี่อ้อมไม้เมืองเต็มวงแล้วก็เวียงนฤมลเต็มวงด้วยนะครับ มีโชว์จากน้องๆคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ น้องๆครับ มาเด้อรีบเข้ากลุ่มใครยังไม่เข้ากลุ่มรีบเลยนะครับ แม่สวัสดีครับ เตรียมเสื้อนะครับแม่มันจะได้เหมือนกัน
จิ้มไปที่ลิงก์ที่ปักหมุดอยู่ที่หน้าเพจนะครับนะครับรอบเก็บตกแล้วนะครับบอลนภาพเบิงบรรยากาศสวัสดี แฟนคลับ เพจบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยปกติเพจนี้คู่อาจจะเป็นแอดมินนะวันนี้บอลนรับหน้าที่แอดมินนะครับพาชมบรรยากาศก่อนที่จะมีการไลฟ์สดในกลุ่มปิดนะครับ สองร้อยสิบเก้าบาทจิ้มไปที่ลิงก์ที่ที่ปักหมุดอยู่ที่หน้าเพจนะครับตอนนี้ก็แฟนคลับกำลังเริ่มทยอยเดินทางมาใครมาหน้างานวันนี้รับเสื้อหนึ่งตัวนะครับจิ้มไปที่ลิงก์ที่ปักหมุดอยู่ที่หน้าเพจได้เลยครับ อยากได้เสื้อนะครับเดี๋ยวซ้อมีกิจกรรม ให้ได้ชมให้รุ่นเสือนะครับในกลุ่มปิดนะครับหลังจากจบคอนเสิร์ตนะครับหลังจากคอนเสิร์ตจบน่าจะเป็นมื้ออื่นหรือหรือจังใดเดี๋ยวซอจะแจ้งอีกรอบนึงเพราะว่าซอบอกว่าซี แจกเสื้อในกลุ่มปิดนะครับอันนี้บรรยากาศการหน้างานนะครับก็แฟนคลับเดินทางมาจากหลายสถานที่นะครับกำลัง นะบอสก็แต่งตัวแบบรออีหลี ที่นี่ฝนตกไหม ปล่อยๆครับนะฝนตกปล่อยๆบรรยากาศนะแฟนคลับก็จะผู้ใดเข้ามาก็จะมาลงทะเบียนตรงตรงนี้นะครับแล้วก็รับปลอกแขนแล้วก็ของที่ระลึกนะครับจาก ทีมงานนะครับ บรรยากาศ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับแฟนคลับก็เดินทางมาจากหลายสถานที่สุโขทัยก็มาดินะครับสุโขทัยเชียงใหม่ เมืองเลยเมืองเลยนี่มาสองสองสองคณะแล้วนะฮะ เอ บี เมืองเลยแล้วก็โคราชนะครับแม่สวัสดีครับ ดาวนนท์นะครับพี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับมีจิ้มไปที่ลิงก์ที่ปักหมุดอยู่ที่หน้าเพจนะครับรอในกลุ่มแล้วนะครับสามารถชมย้อนหลังได้นะครับเดี๋ยวบอลนพาเดินเบิร์ดเดินชมบรรยากาศ นะอันนี้ก็แฟนคลับกำลัง สวัสดีครับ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 บ่าวนนท์ครับสวัสดีครับอุ้ยแม่สวัสดีครับอืม <laughs> เลยขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาแล้วก็บอบอกกันเด้บอส่งข่าวมาก่อนเด้ สวัสดีครับ บ่าวนนท์ครับ <laughs> ทำหน้าที่ตลอดครับเนี่ย นะครับจิ้มไปที่ลิงก์ที่ปักหมุดอยู่ที่หน้าเพจนะครับนะครับอันนี้บรรยากาศอันนี้บรรยากาศการเข้างานนะครับก็จะมีจุดถ่ายรูปนะครับถ่ายรูป มีมีมี มีหลาย character นะครับเพื่อนก็จะสิจัดเป็นซุ้มเป็นซุ้มไว้นะครับเพื่อที่จะให้แฟนคลับได้ถ่ายรูปผู้ใดมาเราอย่าลืมถ่ายรูปนะครับสำหรับผู้อยู่ทางบ้านนะครับก็สามารถเบิ่งบรรยากาศได้อันนี้ตอนนี้บรรณภาพเบิ่งบรรยากาศก่อน นะครับ รอในกลุ่มแล้วนะครับใครยังไม่ได้อ่า ใครยังไม่ได้ซื้อบัตรนะครับรอบเก็บตกแล้วนะครับ บรรณมาเก็บตกแล้วรอบเก็บตกนะครับ นะครับมีศิลปินรับเชิญด้วยนะครับบัตรเขามาบรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ บรรยากาศจะสวยมากนะครับขอบคุณดาวหนึ่งดวงครับสวัสดีแม่ขาวครับ แม่แชร์แล้วนะบรรยากาศจะประมาณนี้นะครับ ใช่ตรงนี้ไหมบ่าวนนท์ใช่ครับ
เห็นไหมคะคนถ่ายสวยมากเลยค่ะ
สวัสดีครับ ลิงก์ลิงก์ที่ปักอยู่ที่หน้าหน้าหน้าเพจนะครับ สวัสดีแฟนคลับ หนึ่งพันเก้าร้อย ท่านครับ
เดินมาค่ะไปเดินมา เดินมา
เอ่อ